มากันครับทุกคนครับผมจะพามาร้านขาหมู ที่ขากันแบบบิ๊กเบิ้มใหญ่ๆกันเลย นี่ครับ กำลังตั้งร้านเลยนะครับแม่ค้าคนสวย โอ้โหดู อือหือ ขาใหญ่ๆเลย โอ้โห ตั้งร้านไม่ทันเสร็จ
ไม่ใช่อะไรนะแม่ค้าสาย <laughs> แม่ค้าสาย
ร้านไม่ทันเสร็จเลย อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
80 บาทจ้า ขาเราไม่ได้หั่นนะเราขายยกขา เขียงมีไว้หั่นผักเดี๋ยวลูกค้าจะถามว่าเขียงมีเขียงไว้ทำไม
เออใช่เขาถามแล้ว
มีเขียงไว้หั่นผัก เพราะว่าหั่นกระถางแล้วมีดแม่ค้าพังหมดแล้ว
อ๋อ
ที่ไม่หั่นเพราะว่าบางทีกระดูกมันยังมีเอ็นมีอะไรติดอยู่แล้วมันยากต่อการเลาะไงถ้าลูกค้าเอาไปเลาะเองน่าจะได้ฟีลลิ่งมากกว่ากัน
คอนสโลแกนของพี่คือขาหมูใครก็ทำได้
ใช่
ที่เด็ดคือ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเอาอะไรเป็นประกัน
เอาหัวแม่ค้าเป็นประกันเลย รับประกัน
ที่เราขายขาแล้วพ่อ
ถ้าสายแซ่บยังไงกระโดด
ขาหมู
แล้วขายน้ำจิ้ม
ใช่ถูกต้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ หนึ่งขาไม่ใช่80 บาทหนึ่งจานจะ80 บาทแต่ว่าโทษฐานที่เราทำให้ลูกค้ารอเราก็เลยให้เต็มขาไปเลย เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมี100มันมี80ที่มันดูใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้เลาะขาออกเราให้กระดูกไปด้วย
แต่มันเยอะมากจริง
แต่ถามว่ามันก็เยอะนะ เอาจริงๆถ้า80 บาทกิน2 คนก็ไม่หมดหรอก ทำไมถึงขายราคานี้ได้ไม่ได้มีฟาร์มเป็นของตัวเองนะแต่ว่าเรามีที่เอาที่ต้นทุนเขาถูกแล้วเราเอาจำนวน
ดูช่ำๆดู
อะไรเอ่ย
ดูช่ำ
ช่ำๆได้ค่ะ คนเดียวจ้า โอ้ยไม่คนเดียวอ่ะมีน้องมาด้วย
ไหนอะไม่เห็นใครทุกคน
แป๊บหนึ่งมันไปซื้อของ เราไม่มีฟาร์มเป็นของตัวเองแต่เราอาศัยว่าเราได้ปริมาณเราขายปริมาณ ลูกค้ากินได้เราอยู่ได้
ลูกน้องไปไหนหมดละ
ไม่มี
เอา
ขายคนเดียวมันจะ3 เดือนอยู่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นผลพลอยได้เขาหยุดงานเขาเลยมากัน
อ๋อที่แล้วผมพลอยได้
เวลามาเขาก็มาสักเกินอัตรา ปกติก็คนเดียวอาศัยเพื่อนในตลาดช่วยยกของ
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน1กไก่กก2487ปทุมธานีนะคะกรุณานำรถของท่านออกจากล็อกด้วยนะคะ
โอเคครับพี่
1กไก่กก2487 ปทุมธานีนะคะ
ตอนนี้ไม่ได้ผักนะพี่
กรุณานำรถของท่านออกจากล็อกด้วยนะคะ
น้ำจิ้มเราไม่ได้ซื้อเป็นขวดนะเราปั่นเองนะ
โอ้ทำเองด้วย
ปั่นเองทุกอย่างค่ะทำเองทุกอย่างทุกอย่างทำเองหมด
ผู้หญิงคนเดียวด้วย
อุ้ยแต่บางทีมันก็มีคนช่วยที่บ้านนะมีแต่ว่าอาจจะต้องออกมาขายคนเดียว
ไม่ถามเลยว่าพี่ชื่ออะไร
ขับรถ ชื่อมิล
พี่มีน
ใช่
ขายอยู่ที่ตลาดคลองถมตลาดไทนะ
80เนาะ
หรือไอ้ขาที่ทำนะลูก
ขาชำ
ไอ้ที่มันหมองพองๆหน่อย มันได้กินออกไม่ใช่อะไร
มาลพัดน้ำจิ้มไม่มี
โอ้
เมน จิ้ม
หน้านี้
8 3 24 240จ้า ขอบคุณนะคะ80เนาะ70กับ80พี่80เนาะ จะบอกว่าให้ล้างผักให้ก่อนของพี่สองขาใช่ปะ80ขาเดียวจ้ะพี่ ลงริมขอบเต็นท์เลยนะ ตัวเองสองเนาะ ปกติมันก็ไม่สายขนาดนี้นะวันนี้มันสายสายสาย แป๊บนึงนะคะพี่160จ้า ขอบคุณมากค่ะ นะเดี๋ยวน้องติดไฟให้แป๊บนึง นี่แหละแต่เขาไม่รู้ว่ามีเขียงไว้ทำอะไรมีเขียงไว้หั่นผักนะ เห็นหลายคนถามว่ามีเขียงไว้ทำไม แต่บางทีก็หั่นหมูแหละ มีนเอาถุงยัดให้พี่ก่อนเด็แต่มันกระจายเอาถุงยัดใส่ช่องมันอ่ะ
ออกมาแล้ว ออกอยู่สำหรับเรา
เอาออกครับ
เอาไว้ก่อนยังไม่ได้ถุงครับ
82คีบจากซ้ายไปขวาแล้วก็คีบจากขวามาซ้าย
นี่หั่นเป็นเขียงให้ดูเลย โชว์หั่นกับเขียงก็ได้
ได้หมดแหละ ในจานก็ได้ในกระมังก็ได้ในถาดก็ได้แล้วแต่
ไม่ทันก็ต้องอย่างนั้น นะ ขายแล้วอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
80 บาท แม่ค้าไม่ได้ขายเอาสังคมนะ ขายเอาจริงเอาจังเลยแหละอาทิตย์นึงขาย8 วัน
นี่ขาย
ไม่เอาคอนเทนต์ ไม่ได้ขายเอาคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้ขายเอาหน้าเอาตา ขายจริงขายจังเลย มาแล้วมาไวกว่าที่คิดนะจ๊ะ
ครับผมมาครับแล้วดูลูกค้า เอาให้ทันนะแม่ค้านี่ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังนี่
เราขอโทษเราสายเอง
โดน
เราสายเอง คิดว่ามีคนช่วยไงก็เลยไม่รีบหันไปหันมาอีกทีไม่ทันแล้ว82 ถุง 6 ถุง 6 ถุง 6 ถุง
ใครขายโหดเหมือนโหดใครมา
นะคะกำไรนิดนึง ไม่นี่หงนะ
ให้ดูว่าขายดีจริง จริง
แม่ค้าทำช้าลูกค้าเลยรอ ไม่ใช่อะไรแม่ค้าทำช้า
เฮ้ยไม่ช้าเนี่ยโอ้โหนี่ ลูกเลย คือว่านี่ตั้งแต่ตั้งร้านเนี่ยพอจุดแก๊สปั๊บนี่ไม่ได้หยุดเลยนะ
เขาบอกเราแม่ค้าสาย
เออ
ปกติจะถึงนี่ก็ประมาณ3 โมง
นี่เวลาหั่นก็ดูสายตาของคนรอด้วย อ๋อเห็นใน TikTok เหรอ อันนี้ก็เห็นใน TikTok เหรอ
หลายคนหลายคน
โอ้โห เยอะไหมเยอะจริง แล้วดูครับเนี่ยโอ้โห ไหลมาพร้อม TikTok นี่ลูกค้าจาก TikTok เลย
ต้องถามลูกค้าเก่าๆที่เขาซื้ออยู่ตลอดเขาจะรู้ว่าเราปกติเราก็จะขายปริมาณนี้อยู่แล้ว
มาแล้ว คือในความเป็นจริงจะมาพร้อมกับผัก
ใช่คะน้าค่ะ ผักพูดเพราะ
ทำไมอ่ะ
คะน้า
จะคับน้าก็ไม่ได้เราไม่
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นผักคะน้า
เอาไปเลย
ที่แต่ละขาความเล็กใหญ่มันไม่เท่ากันนะแม่ค้ากะเอานะคะ
จากที่สายตา
ใช่
มากบ้างน้อยบ้างอย่าโทษกัน
ถูกต้องค่ะ
จะรวนครับ
แต่ก็จะพยายามให้ได้แบบว่าเท่ากันที่สุด จะบอกว่าเอ้ยทำไมฉันได้ขานี้ทำไมฉันไม่ได้ขาแบบนี้ พอมันจับดูแล้วน้ำหนักมันจะต่างกัน โอ้โห เสียงฝนใช่ปะ
อ๋อนึกว่าเสียงฝน
ลุงใจร้ายกับหนูมากอะ เท่าไหร่แล้ว ฮะ
สาม
4 5
มาดูครับโอ้โหตายแล้ว อันนี้ก็ดูอยู่นะ เจ๊ให้มาซื้อผักสูงโอ้โหตายแล้ว อันนี้พี่ก็ตุ๋นคนเดียวด้วยนะ
คนเดียวค่ะ
โอ้โหคนเดียวตั้งร้านก็คนเดียว
วันนี้โชคดีวันนี้น้องชายเขาหยุดงานมาช่วยเขา ลางานตอนบ่าย ไม่สบาย
แล้วพี่ขายความจริงแล้วพี่ขายทุกวันไหมถ้าไม่ใช่ตลาดนี้
ขายทุกวัน
ขายที่ไหนคะ
ขายนัดแถวคลองสี่คลองห้า
คลองสี่อยู่ตรงไหน
คลองสี่เปียนนท์ วันอังคารคลองสี่วันพุธคลองหกพฤหัสที่นี่ศุกร์คลองสี่เสาร์อาทิตย์ไม่ไปอยุธยาก็ไปแกน
โอ้
คนละที่ดิเอ้ยสระบุรีกับแกน1 2 3 4เท่าไหร่ละ5
6 นี่เจ๊เขาให้มาซื้อ6
6
ดูครับคุณผู้ชมครับ นี่คือมีลมฟ้าลมฝนมา คือแม่ค้าไม่ถอยลูกค้าก็ไม่ถอยอ่ะดูนะ
ไอ ถอยไม่ได้ค่ะ เปิดแก๊สแล้วแม่ค้าสู้สุดใจจ้ะ
นี่
ฝนตกเราก็อยู่จ้ะ
ให้กันขนาดนี้
พี่ต้องถามลูกค้าเก่าๆอยู่ที่เขาซื้อประจำเขาจะรู้
แต่บิ๊กมาบ่อยๆอยู่แล้ว
82 ชุด เดี๋ยวจะหาว่าเราให้เยอะเฉพาะเวลาแบบว่าอย่างนี้
ออกสื่อ
ปกติเราก็ให้แบบนี้
อุ้ยธรรมดาพี่เขาพูดกันบ้าง
นะคะไม่ซี
โอ้โหดูดิ
เราไม่ซีอยู่แล้ว แม่ค้าใจดีแม่ค้าใจดีมาก ตายแล้ว เท่าไหร่วะคนก็คิดเลขดิไม่ได้คิดไว้ ไม่ได้คิดไว้480ป่ะ ลองกดดูดิ
8 6 48
ถูกไหม ขอโทษ น้องนักเรียน2 อัน
เขาซื้อ กลับขึ้นมาไปนะ
ลูกค้าเราน่ารัก
ลูกค้าเนี่ย โอนนะครับ
ค่ะ
ผมขายยังไม่ถอย
พร้อมเพย์ครับ
เดือด
นัทพัฒน์แซงคิวน้องคนสวยกูไปอ่ะ น้องคนสวยมาก่อน เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะลูกเทให้ก่อนลูก
เดือดครับเดือด เอาต้นเหตุจากแม่ค้า อย่าโทษฉัน
โอ้ยเรียบร้อย
ถอดปลั๊ก
ใครถอดอ่ะ มันดับหมด
ไม่ได้เลยถอดปลั๊ก
มันเป็นเหตุปกติของที่นี่
แต่ก็ยังขายครับไม่กลัวครับ
ของพี่
80
สองขา มินปัดตูดผักให้พี่หน่อยดิปัดตูดผักมาให้หน่อย
กินให้หายอยากครับ เพราะว่าอร่อยแล้วทีนี้ที่ครับเราทำเขาตัดผม เนี่ย
เขาว่าไม่ได้พี่ต้องลองเองเชื่อหนูดิ
โอ้ผมมาจากหนองบัวเนี่ยโอ้โห
หนองบัว
จ้ะหนองบัวลำพูน
หนองบัวลำพู
ไม่ใช่ครับ
หนองบัวที่ไหนนะ
นครสวรรค์ปทุมครับ ใช่ใช่
หนองบัวลำพูก็มาจ้า
เอ้ย ยืดตากฝนยังไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยว สองพี่มาด้วยกันปะ
ตายแล้ว
เราหันได้ทุกที่ค่ะ
ตายตายตาย
ลูกค้าค่ะเปียกค่ะ
ตาเปียกเลยลูกค้า
ลูกค้าเปียกค่ะ
ตาย
พี่หลบฝนหน้าร้านหมี่ได้ก่อนนะเดี๋ยวหนูเรียก
ขายดีจัด ขายดีเกินนะ
ขายดีก็ไม่เท่าฝนนะจ๊ะผู้รับเหมาเรามาแล้วจ้า เวลาขายของคือเวลาฝนตก
คู่กันอย่างเงี้ย
ไม่ตั้งร้านฝนไม่ตกจ้ะ
ดูครับลูกค้าไม่มีถอยครับ
พี่จ๋าของพี่กี่ถุง
สองครับ
สองเนาะ
นะ
ฮะ
82
82
แถมสามขา
มาลพัดเอา ลังยัดใส่ใต้ร้านเราก็เอาสายไฟขึ้นเดี๋ยวน้ำเปียก
ไขมันมากครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเวลาใส่จานแล้วได้น้อยกว่านี้ เห็นพี่เขายืนตากฝนนานละ เขาอุตส่าห์มาจากหนองบัวลำพู
หนองบัวนี่แหละ
เมน
พี่ขาครับ
ยังเครื่องอยู่ยังเครื่องอยู่ ยังเครื่องยังเครื่อง
โดนหยอก
ไม่รู้จริงๆว่าปทุมมีหนองบัว
เมืองปทุมก็เมืองบัวอยู่แล้ว
ทำไมเราไม่รู้เรื่องไปอยู่ไหนมา
นี่นะครับเสียง โอ้โหขานี้
ตอนราคาเต็มปกติจริงๆอ่ะ100อย่างเงี้ย
ครับคนนี้ครับดูครับ
ที่เขายืนตากฝนรอหนูอ่ะ
พี่ต้องขึ้นปกผมแล้วนะขออนุญาตนะพี่ พี่ต้องขึ้นปกช่องผมแล้ว
หมดหน้าร้านแล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เขาจะกลับหนองบัวลำพู ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะอายเขาอ่ะน้ำจิ้มพี่หนูขออนุญาตดึงเต็นท์ก่อนแป๊บหนึ่งพี่ยืนข้างในเลย ชีวิตแม่ค้าค่ะ
ตกช่วง
ไม่ฝนตกก็แดดร้อน
ถ้าไม่หนาวก็ดีนะ
ถ้าฝนมากที่เนี่ยถ้าตกแล้วหยุดอะคนก็ยังเดินอยู่แต่ถ้าตกแล้วมันไม่หยุดก็คือจบเลยเก็บของกลับอย่างเดียว ถ้าถามว่าทำไมถุงใหญ่ถ้าถุงเล็กกว่านี้เทใส่เอาจานใส่ยัดใส่ไม่ได้พี่
อ๋อ
แล้วมันจะลวกมือนะคะ เราดักลูกค้าไว้ก่อนเลย ต้องมี
ต้องมี
มันต้องมี นะคะเป็นคน friendly โถโถโถไอโฟน18ฉันเปียก พี่จ๋า160
ว่ายน้ำนะ
ขอบพระคุณค่ะ
พายเรือมาสิ
พายเรือมาซื้อ
ท่วมแล้ว
ท่วมแล้วท่วมเป็นประจำจ้าท่วมแบบนี้บ่อยมากชื่อมิ้น
เอาใหม่ครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ ชื่อมิ้นขายตลาดไทยคลองถมทุกวันพฤหัส ประจำตรงนี้เสาร์อาทิตย์น่าจะอยู่แกน วันธรรมดาจะอยู่แถวลำลูกกา ตลาดสายสัมพันธ์ลำลูกกาแม่ค้าใจดี แม่ค้าใจดีแม่ค้าน่ารักจริงๆอะถ้าวันธรรมดาถ้าไม่ใช่อย่างมาที่เนี่ยแม่ค้าก็จะขายแบบจรไปเรื่อยเราจะไม่มีที่ประจำจะมีที่ประจำอยู่แค่ที่นี่ที่คลองสี่ ที่อื่นก็แล้วแต่อารมณ์แม่ค้าว่าวันไหนอยากไปที่ไหน อันนี้จริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าหนึ่งเราทำคนเดียวมันแล้วแต่ความสะดวกว่าเช้านั้นเราพร้อมไปที่ไหนเราใกล้ที่ไหนของเรามีปริมาณเท่าไหร่แล้วแต่ แม่ค้า ขายได้พี่เพราะว่าถ้ามันทำแล้วไม่เหลืออะไรไม่มีใครเขาทำหรอกถูกป่ะแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของฟาร์มจะบอกว่าราคา10 บาททุกวันนี้มันไม่มีหรอกไม่ต้องย้อนไปถึง10 ปีนะเมื่อ30 ปีที่แล้วแม่ค้าซื้อแค่โลละ7 บาทเอง แต่ทุกวันนี้ไม่มีหรอกค่ะคนซื้ออยู่ได้เราถามว่าอุ้ยถ้าขายวันหนึ่งเป็นร้อยขารวยเลยไหมมันก็ไม่ได้แบบนี้ทุกวันพี่บางวันมันก็ได้บางวันก็อย่างที่เห็นเนี่ยฝนตกแบบเนี้ย ถ้ามันไม่หยุดก็คือจบเก็บของกลับ แต่ถ้ามันหมดก็ เราโชคดีไป บางวันบางที่ก็ไม่ได้ว่าลงถึง100ขาบางที่ก็50บางที่ก็60ยิ่งช่วงนี้ทำคนเดียวจะได้เต็มที่ถ้าขายคนเดียวนัดอื่น60ขาก็แบบ
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วเพราะว่ามันไม่ทำใช่ใช่ใช่มีที่เนี่ยที่เดียวที่สามารถขายได้ เกิน100เพราะว่าเวลาขายเขาเยอะ3 ทุ่มก็ยังมีคนเดินคนเริ่มเดินประมาณ3 โมงถึง3 ทุ่มก็ยังมีอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แต่น้ำจิ้มเรามีสูตรนะเราบอกเลยว่าหมูอ่ะใครก็ต้มได้มันไม่ใช่เรื่องยาก ปรุงเอาหน่อยอยากได้เปรี้ยวอยากได้เค็มอยากได้หวานปรุงเอามันไม่มีสำเร็จรูปหรอกของแบบนี้เราทำเอาเองถ้าสายแซ่บอะถ้าน้ำจิ้มเรานะการันตีเลยว่าคนที่ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวสายแซ่บยังไงก็โอเค